โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่อีกเช่นเคยนะครับผมก็ วันนี้นะครับก็ซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เราจะพาน้องฟ้าใสออกไปขี่บ้างนะครับพอหลังจากที่ซื้อต่อจากเบลเกิดมาก็ยังไม่ได้ขี่สักครั้งเลยนะบอกเลยว่าสักครั้งเลยมัวแต่ ไล่ดีมเชงด้วยนะครับผมก็ไปออกหัดออกตัวอะไรกันด้วยนะครับ ก็ไม่ได้แตะน้องฟ้าใสเลยนะครับผมก็หลายคอมเมนต์แล้วแหละที่บอกว่าเฮ้ยพี่บินเอาน้องฟ้าใสไปขี่บ้างคิดถึงน้องฟ้าใสนะครับ ก็วันนี้พี่ก็เลย ถือโอกาสเลยนะครับผมนี่เตรียมหมวกลงมานะครับนะประมาณนี้แล้วก็นี่มี GoPro ด้วยเอา GoPro ไปจับ GPS นะครับ ต้องบอกเลยว่า GPS ของ GoPro เนี่ย มันจะใกล้ๆเคียงของคิวตาเลยนะครับ ดีไม่ดีบางทีแข็งกว่าด้วยนะครับ บางทีแม่งมันก็แข็งกว่านะครับ แต่มันใกล้เคียงมันใกล้มันแข็งกว่าโทรศัพท์แน่นอนนะครับ GoPro นะครับผมนั่นแหละก็วันนี้จะเอาหมวกกันน็อกลงมาแล้วก็ใส่ GoPro แล้วลองไปวัดหน้าไมค์ของน้องฟ้าใสนะครับ คือแม่งมันติดปากกับน้องสนิมนะ <laughs> หลังจากที่น้องสนิมจากเราไปนานแล้วแต่แม่งมันยังติดปากนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกับน้องฟ้าใสเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเอาน้องฟ้าใสไปขี่ดูนะครับ นี่น้องฟ้าใสนี่ตอนนี้นี่ยังจอดอยู่นี่จอดนานแล้วนะครับผมเห็นไหม นะครับ แล้วก็มีไอ้เปียบด้วยเนี่ยนั่งอะไรเนี่ยนั่งแบบว่านั่งมองสเตอร์อยู่ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาน้องฟ้าใสไปขี่กันว่ามันจะถ้าวิ่ง100เนี่ย GPS มันจะวิ่งอยู่สูงสุดเท่าไหร่นะครับ เราจะเอา GPS ที่สูงสุดนะครับ บางครั้งมันก็อาจจะมีเกินนิดๆหน่อยๆหรืออะไรนะครับ ก็ เราก็มาเฉลี่ยเอาดีกว่านะครับ ว่าพี่คาคันเร่งพี่จะขี่ไปราคาคันเร่งตรงที่หน้าไมค์น้องฟ้าใส100นะครับผมก็ประมาณนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่า GPS ของน้องฟ้าใสเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มันไม่ใช่ว่าวัดความเร็ว top speed ไม่ใช่นะครับผมพี่จะบิดแค่ครึ่งเดียวเพราะบิดแค่ครึ่งเดียว
ไม่ถึงครึ่งนะมั้ง
<laughs> ก็บิดแค่ ให้มันถึง100อ่ะหน้าไมค์ถึง100แต่ที่จริงมันบิดได้มากกว่านั้นแหละนะครับ แต่ไม่อยากบิดยังไม่อยากบิดยังไม่อยาก เพราะว่าไม่ได้ขี่ความเร็วนานแล้วนะเอาตรงพี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้สัมผัสความเร็วที่บอกว่าเกิน 130G ไม่ได้ขี่มานานแล้วนะครับผมเลยแบบว่าก็กล้ากลัวหน่อยนะครับ ต้องขอแบบให้ได้สัมผัสบ่อยๆหน่อยถึงจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าความกลัวของคนเราแม่งมันมีขึ้นมีลงนะครับผมนะครับ ก็วันนี้จะลองไปขี่ดูเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องฟ้าใสตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับผมสำหรับเดือนนี้นะฮะพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำให้กับน้องๆนะครับผมก็เพียงแค่สมัคร add ไลน์เข้าไปนะครับผมสมัคร @iwin นะครับผมรับไปเลยขอบโยโป10 รางวัลครับมูลค่าถึง 1,200 บาท โอ้โห อย่างนี้รอช้ากันไม่ได้แล้วนะครับผม สมัครง่ายๆนะผม @iwin นี่นะครับผม นี่น้องฟ้าใสนะครับ แล้วก็มีกุมารนั่งเฝ้าด้วยนะครับผม นี่เป็นไงสภาพน้องฟ้าใสก็แบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะฮะกะว่าจะเก็บรายละเอียดนะครับผมก็ยังไม่ได้เก็บ เพราะว่ามัวแต่ไล่ดีมเจ้าตัวนี้นะครับผมนี่เห็นไหมตอนนี้ก็ ซีลยางซีลโช้คก็เพื่ออะไรนะ
เราวิ่งแล้ว
รอวิ่งแล้ว <laughs> หมายถึงรอวิ่ง1,000 เมตรนะ คือไม่ใช่ว่าวิ่ง600 เมตร6ถ้าจะเป็น600 เมตร ค่อยมาไล่กันอีกทีนะครับแต่นี่1,000 เมตรแม่งมาได้ไหม เอเดอ รู้เลยใช่ไหม ก็วินาทีนี้ไม่ต้องพูดถึงถ้าบอกว่าวิ่งได้แล้วนะครับผมโอเคก็กลับมาเข้าเรื่องดีกว่า ก็วันนี้จะพาน้องฟ้าใสไปขี่หน้าไม้นะครับ เอาแค่หน้าไม้ให้ถึง100ก็พอนะครับ นี่เดี๋ยวจะเปิดอันนี้เป็นเรือนไม้สีฟ้าด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะไม้ฟ้า
อ่าแพง
ไม้ฟ้าแพงเหรอ โอ้นี่
อ่ามาส้ม
นะฮะดูนี่ นะครับ นี่เห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าไม้ฟ้าขอบมันก็จะเป็นสีฟ้า
มันเป็นสีที่เขาฮิต
นะครับ เหรอ
เหมือนแบบว่าตรงรุ่นของหัวฉี่นะ
นะครับ ก็วันนี้พี่จะขี่ให้มันแตะหน้าไม้ตรง100นะครับผม100ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน GPS มันจะแข็งกว่า GPS สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า GPS GoPro นี่บอกได้เลยว่ามันบางครั้งมันก็เวอร์วังจน 200-300 ก็มีนะครับ บางครั้งก็ แม่งแบบตรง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 พอๆกับคิวตาเลยนะครับผม GPS แม่งแข็ง
มันบวกลบไม่ห่างต่างกันหนึ่ง
ไม่เยอะเลย แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์แม่งห่างเยอะอยู่
บวกลบกันหนึ่งถ้าเทียบกับคิวอาร์
ใช่นะครับ ก็พอมาได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่ามันจะเป็นยังไงไป โอเคครับผมก็ นี่นะฮะเดี๋ยวจะมาดูให้ครับผมว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่นะครับผมนี่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า GPS มันจะขึ้นก่อนแล้วก็มันก็จะลงก่อนนะครับ หลังจากที่บิดนะครับผมก็คือก่อนที่เราจะบิดอ่ะคือมันจะขึ้นก่อนพอทีนี้มันจะพอก่อนที่พี่จะยกมันก็จะลงก่อนนะครับ คือ GPS ต้องบอกว่ามันดีเลย์ด้วยแหละนะครับผมแต่ มันน่าจะ พอวิ่งได้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะว่ามันจะ ได้กันเท่าไหร่นะครับผมไปเมื่อกี้ได้ประมาณ100เกือบ130นะครับ ประมาณ130นะครับผม ไม่รู้ว่า GPS ขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยว ลองดูใหม่อีกรอบนึงเผื่อ GPS รวนนะครับผมก็เดี๋ยวจะหน้าไมค์แล้วก็นั่งขี่101นะครับเมื่อกี้ยังบิดไม่หมดเลยนะครับเมื่อกี้ยังบิดได้แค่ครึ่งปอกเองนะครับก็ มันหวิวนะฮะคือมันหวิวมากๆนะฮะเพราะว่ากำลังเครื่องมันเยอะนะครับแล้วก็ ในสเตอร์เนี่ยมันยืนสเตอร์เบอร์เล็กได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันว่า100หน้าไมค์100 GPS เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับผมนะ เดี๋ยวรอรถให้มันโล่งๆก่อนนะฮะ ไปครับผม
2 hours later.
โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างเพิ่งเอาไปขี่มาเลยนะฮะอันนี้นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็พี่ได้ดูแล้วว่าหน้าไมล์100เนี่ยมันวิ่งกี่ GPS นะครับผมก็คือ129 130 131 GPS นั่นเองนะครับโอ้โหหน้าไมล์101นะทุกคนโอ้โหแข็งกว่าน้องสนิมโคตรเยอะเลยนะ <laughs> แข็งกว่าเยอะมากถ้าสมมุติว่าถ้าวิ่ง120วิ่ง104โอ้โหชิบหายแล้วแล้วถ้าเป็นน้ำหนักไอ้นนนี่ด้วยโอ้ อย่าพูดถึงเลยนะฮะว่าจะได้กี่ GPS แต่เราจะ ยังไม่ขอวิ่งเพราะว่าแม่ง มัน ทุกคนสังเกตไหมในคลิปของพี่อ่ะมันแบบมันยังมีอาการย้วยอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะท่านั่งหรือว่าเป็นเพราะโช้คหรือว่าเป็น เพราะอะไรนะครับผมก็ยังไม่ทราบสาเหตุแบบที่แน่ชัดนะครับแต่มันรู้สึกว่าย้วยขี่แล้วแบบถ้าไปเจอถนนแบบเมื่อกี้นะครับผมมันย้วยมันจะพาเราแบบเหวี่ยงเราให้ได้นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะขี่ข้างหน้าพี่ก็ต้องเอาไปวิ่งแบบถนนเรียบๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าไปเจอถนนแบบนั้นแม่งพาย้วยชิบหายเลยทุกคนนะครับโอเคก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับเจ้าน้องฟ้าใสนะครับเพราะว่ามันเป็นสเต็ป66นะครับเพราะว่าน้องสนิมที่ว่าเราขายไปมันเป็น59นั่นเองนะครับแต่อันนี้มัน66กำลังมันเยอะกว่ามันก็สามารถกินสเตอร์ได้เล็กกว่านั่นเองนะครับผมนั่นแหละสเตอร์ก็จะประมาณนี้อะจึ๊บนี่เป็นไงนะครับผม <laughs> นะครับก็ สรุปแล้ว ถ้าหน้าไมล์100ของน้องฟ้าใสนะตอนนี้วิ่งอยู่ที่ 130G นั่นเองนะครับผมหน้าไมล์101นะครับและทุกครั้งที่บอกเบียร์เกือไปขี่เล่นหน้าไมล์120อะไรอย่างนี้นั่งขี่ด้วยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยฮะว่ากี่ GPS เพราะว่ามันบอกว่ารู้สึกว่าวิววิวมากเร็วมากนะครับผมนะครับก็ประมาณนั้นสำหรับ ที่เครื่องที่ช่างตัวได้ modify มานั่นเองนะครับผมก็ถือว่า รุนแรงเกียร์หนึ่งพี่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะ พอพี่ปิดคลิปใช่ไหมแล้วพี่ลองกระแทกเกียร์หนึ่งปื๊ด ลอยขึ้นมาอย่างนี้เลยปื๊ดอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะครับผมโอ้โห ขนาดสเตอร์เล็กขนาดนี้แล้วยังพากำลังเครื่องไปขนาดนี้ก็ถือว่าโคตรสุดเลยและน้ำหนักของพี่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นน้ำหนักของบักนนนี่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะเพราะว่ามันหนักกว่าพวกพี่นี่ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้40ของพวกพี่นี่85ก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ
เกินครึ่งอ่ะ
เกินครึ่งด้วยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าถ้าขี่คันนี้บอกเลย ไม่อยากจะพูดถึงแต่ขอแบบว่าเอาไปแว้นในสนามก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ถ้าใครอยากเห็น อยากดู GPS ก็ไว้ในอนาคตละกันเผื่อได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันว่า1,000 เมตรมันจะวิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับผมโอเคก็นี่เดี๋ยว งานโกนิวไม่แน่จะเอาไปหรือเปล่าเดี๋ยวขอคิดดูอีกทีนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอล้างรถก่อนนะครับเพราะว่ารถมันไม่สะอาดนะทุกคนดูดิมันเงาเกินนะครับ นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ101วิ่ง130 GPS นะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย